เฮ้ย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 
มาแล้วครับบะหมี่ไก่ครับ ระวังร้อนนะครับ
ได้แล้วนะครับ จัดกุลได้แล้วนะครับ
เอาหน่อย เลิกงานแล้วเหมือนใจกะ
อืม เดี๋ยวต้องไปขับแก๊บต่อเนี่ย
เอ้าไปหาอย่างกินกันก่อนบอ
บ่ว่างว่ะเพื่อน ต้องแบบขับแก๊บอะทางบ้านเขาใช้เงินไหม
อ๋อ เออสู้ๆ
สายแล้วเนี่ย ท่านบอกว่า
แม่
หยัง
ไอ้น้อยโอนเงินมาแล้วเด้อ
ฮ่า
ลองเปิดบังดู
บ้า จังซี่ก็มีเงินไปเล่นหวยละตัว
แม่ก็อย่าไปเล่นหลายเด้อมันสิเบิด
ไปเฮ็ดงานพุ่นบ่ต้องมายุ่ง อืม มาพอดีเลย โทรหายหน่อยดู
โทรหามันเห็นยัง
ก็เงินแม่เบิดแล้ว
ก็ไอ้น้อยมันเพิ่งโอนมาให้แม่บ่แม่นบ่
ก็มันเบิดแล้วเบิดอีหลี
ไปใส่จังใดให้มันเบิด
มันเบิดแล้วเบิดอีหลีแล้ว
แล้วสิให้บอกไอ้น้อยว่าอีหยัง
ก็บอกไปตัวว่าแม่ป่วย
เออเดี๋ยวโทรให้ละกัน
เฝ้าๆเด้อ
เออ
ฮัลโหล โอ้วางไหน โอนเงินไปอีก กับเงินที่โอนไปแล้วมันใส่เบอร์ละติ ฮะ แม่ป่วย แม่เป็นหยังมากบ่ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไอเดี๋ยวไอหาเงินไปให้ เออเออเออ แม่ป่วยแม่เป็นหยังมาก ครับ
เอ่อทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับร้อยหนึ่งครับ
แล้วก็อันนี้ทิปครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ไวมาก
กินให้แซ่บนะครับ ออเดอร์เข้าพอดีเลย อุ้ย ได้แล้วได้แล้วอุ้ย
เฮ้ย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 
ฮัลโหลพี่โจ้ ครับพี่โจ้เดี๋ยวผมรีบไปหาเลย เดี๋ยวเราปิดร้านก่อน ครับครับครับสวัสดีครับ
พี่มากสวัสดีครับ
ไอ้น้อยมึงมาทำไมเนี่ย
ผมมาสิมาขอล่างานนะครับ
อะไรนะ
ผมมาสิมาขอล่างานนะครับพอดีว่าผม รถล้มอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงพูดภาษาไทยได้ไหม มึงพูดภาษาไทยเป็นปะ ไม่เข้าใจพูดอะไร
ผมผมมาขอลางานครับพอดีว่าผมรถล้มครับ
ขอลางาน รถล้ม
ครับเนี่ยครับแผลแผลเต็มไปหมดเลยครับผมเจ็บขาด้วยครับพี่
รถล้มนี่คือ ไปขับแก๊ปมา
ครับพอดีว่าผมรีบรีบกดออเดอร์ครับพี่มันก็เลยผมไม่ได้มองทางผมก็เลยรถล้มครับ
นี่เองไม่มีกินขนาดจะต้องไปขับแก๊ปเลยเหรอวะ
คือผมต้องรีบหาเงินส่งทางบ้านนะครับพี่ผมก็ต้องหาเงินนะครับแต่ว่าผมลาพรุ่งนี้วันเดียวผมสัญญาว่าเดี๋ยววันวันฮือ วันลืนเนี่ยผมมาทำงานเต็มวันเลยครับพี่
โอเคโอเค ไอเรื่องรถล้มมันนะมันเป็นเรื่องของเองเว้ยไม่ใช่เรื่องของพี่ แล้วถ้าเองจะลางานพวกเนี้ย คนที่ไม่ได้กำไรอะคือพี่
แต่ผมเดี๋ยวผมมาทำงานเต็มวันเลยนะครับพี่ผมลา
แล้วใครจะมาทำงานแทนเอง
เดี๋ยวผมผมทำงานเองครับแต่ว่า
เอางี้เอางี้เอางี้ ถ้าเองจะลาพรุ่งนี้นะ กลับบ้านไปเลี้ยงควายไป ไม่ต้องมาแล้วเสียเวลา ข้างในเก็บร้านเลย กลับบ้านไป
พี่มาร์ค ผมขอลาวันเดียวครับพี่ แม่ แม่ครับ แม่ แม่
แม่บ่อยู่
หนึ่งแม่ไปใส่
แล้วอ้ายกลับมาเฮ็ดหยัง บ่เฮ็ดงานบ่
น้อย
แม่ครับ
กลับมาเฮ็ดหยังกลับไปเฮ็ดงานพูน
แม่ฟังผมเด้อ ผมตกงานผมถูกไล่ออกรถผมล้ม ผมขอมาอยู่บ้านได้บ่ครับ
น้อย กลับไปเฮ็ดงาน สิบ่เฮ็ดงานแม่กับน้องสิเอาอิหยังกิน
แม่นแม่ อ้ายอย่าเห็นแก่โตได้บ่ รถล้มส่ำนี้ติส่ำนี้ติเฮ็ดงานบ่ได้ หางานอื่นบ่ได้บ่
เห็นแก่โต
ฮะ
เคยคิดบ่
แล้วแม่กับน้องเคยคือบางบอ ผมเฮ็ดงานผู้เดียวผมต้องส่งเงินมา ส่งมาบ่ได้ทีหน่อยที่หลายๆแม่กับน้องเอาไปใส่หยังเบิด ผมเมื่อยผมกลับมาอยู่บ้านเนี่ยแม่กับน้องเคยถามบอเคยถามผมบอว่าผมเมื่อยบอแล้วผมรถล้มมาเนี่ย แม่เคยถามผมบอ ว่าผมเป็นอย่างหลายบอ แม่ก็จะสิขอแค่เงินผมอ่ะ แม่เอาเงินไปเฮ็ดอีหยัง เอาเป็นหัวแม่บอ
แล้วแม่กับน้องเซียวอีหยังกิน
แล้วแม่เคยถามผมบอแม่ฮักผมบอเนี่ย แม่เข้าใจว่าผมเมื่อยผมขอมาอยู่บ้านก่อนเดี๋ยวบอ ถ้าบ้านหลังเนี่ยมันมีผมอยู่แล้วมันมีความสุขอ่ะ ผมก็สิบ่อยู่
หยังคือเว้าจั่งซั้น
น้อยน้อย แม่ขอโทษเด้อ แม่ขอโทษเด้อน้อย แม่ขอโทษขอโทษ
ผมเมื่อยเลยแม่ ผมเฮ็ดงานผมผมผมเมื่อยเลยผมส่งเงินมาบ้านให้แม่กับน้องเนี่ย ผมเฮ็ดเพื่อเจ้าของก็ได้เด้แม่ และผมเฮ็ดเนี่ยเพื่อครอบครัวของเฮาเพื่อน้องเพื่อแม่ ยังหน่อยอ่ะ แม่กับน้องอ่ะ ซอยได้ไหมซอยประหยัดเงินแน่เงินบ่ได้หาง่ายๆเด้ยุคเนี่ย
ข้อยก็ขอโทษคือกัน ต่อไปนี้
แม่ก็ขอโทษเด้อ
ข้อยสิ ข้อยสิช่วยอ้ายหางานเด้อ
แม่ก็สิเศร้าเล่นหวย
ไอ้ก็ขอโทษเด้อ ขอโทษแม่ขอโทษน้อง ที่เสียงดังวันนึง ไอ้ฮักแม่กับน้องเด้อ
ทำงานหนักทุกลู่ทางเป็นเงินทอง ไม่ผยองงานหนักสู้ได้หมด ทำเพื่อแม่ไม่ให้อยู่อย่างรันทด ขอให้จดจำไว้ว่าทำเพื่อใคร